ที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธรได้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดครั้งที่ 19 โดยมีนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในการประชุม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวถึงประเด็นการเปิดการเรียนการสอนของโรงเรียนที่มีการประกาศห้ามไม่ให้ใช้โรงเรียนเพื่อการเรียนการสอนหรือการฝึกอบรมมาเป็นวาระในการประชุมรวมไปถึงการเร่งรัดให้ประชาชนชาวยโสธรเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ด้านนายแพทย์ธีรพงษ์แก้วพมรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธรกล่าวว่าในการฉีดวัคซีนทุกอำเภอจะกำหนดสถานที่ในการฉีดวัคซีนโดยขอให้ไปติดต่อที่โรงพยาบาลของอำเภอส่วนสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ข้อมูลณวันที่ 14 พฤษภาคมมีผู้ป่วยติดเชื้อสะสม 100 คนรักษาหายกลับบ้านแล้ว 70 คนกำลังรักษา 29 คนและเสียชีวิต 1 คนและสำหรับการฉีดวัคซีนได้ตั้งเป้าหมายผู้เข้ารับการฉีดไว้ที่ 150,551 คนแต่ขณะนี้มียอดจอง 34,516 คนหรือคิดเป็น 31.22% จึงขอเชิญชวนให้ชาวจังหวัดยโสธรออกมาลงทะเบียนเข้ารับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้
はい、いらっしゃいいらっしゃい。はい。一玉たったの100円。持ってけ泥棒。
泰国进口榴莲特棒特香。
เราดีใจที่เป็นประตูเชื่อมสินค้าเกษตรไทยสู่ตลาดโลก และเป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนและชีวิตเกษตรกรไทยให้มั่นคงยั่งยืน ท่าเรือแหลมฉบัง เป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลก เชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่อาคารศรีราชาประชาคมโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาจังหวัดชลบุรีได้เปิดให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลฟรีโดยต้องเป็นประชาชนใน 7 กลุ่มเสี่ยงที่ต้องรับการฉีดวัคซีนได้แก่หญิงตั้งครรภ์ 4 เดือนขึ้นไปเด็ก